เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านนี้ผมก็ยินดีต้อนรับสู่รายการโรเบิร์ตเกรนเช่นเคยนะ <coughs> อยู่ผมนายโรเบิร์ตเกรนนะครับก็วันนี้ เราจะมาอยู่ช่วงใหม่ของรายการเราก็คือการรีวิวตัวละครของ อาร์ โอ วี นั่นเองครับโดย <coughs> เราจะรีวิวทั้งตัวละครใหม่และตัวละครเก่านะครับก็ <coughs> คลิปเปิดศักราชใหม่ของช่องเรานะครับสำหรับการรีวิวตัวละครก็ขอเริ่มที่ตัวใหม่แล้วกันกับสลิมนะครับ ก็สลิมนะครับเป็นสาย carry นะครับที่เรียกได้ว่า อ่าผมขอบอกก่อนนะครับว่าการรีวิวของผมนั้นจะมีสองแบบครับ โดยตัวแรกโดยตัวละครแรกนะที่รีวิวเนี่ยเอ้ยโดยอีประเภทแรกเนี่ยคือรีวิวโดยการจะมี gameplay เนี่ยโดยการมี gameplay นะก็คือเป็นตัวละครที่เรียกว่า เอ่อผมคิดว่าเล่นแล้วสามารถที่เรียกว่าให้คะแนนอยู่ในเกณฑ์ประมาณ แปดถึงสิบ นะครับ แต่ตัวละครที่ไม่มีรีวิวเป็น gameplay นะครับผมจะให้ตั้งแต่หนึ่งถึงแค่ เจ็ดนะครับ โดยเจ้าสลิมเนี่ยติดอยู่ในหนึ่งในหนึ่งถึงเจ็ดนะครับโดยตัวนี้ผมให้สักประมาณ <coughs> เจ็ดจุดห้า นะครับ ถามว่าทำไมให้น้อยจังตัวมันก็โหดนะใช่ครับตัวมันคอมันโหดครับ โอเคเดี๋ยวก่อนที่จะพูดถึงเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเรามาดูที่ด้านของ skill ก่อนนะครับ passive นะครับ เอ่อ Pierce นะครับ Pierce อ่า นะครับการโจมตีครบสามครั้งนะจะทำเอฟเฟกต์เจาะเกราะแล้วก็ความเสียหายเพิ่ม หนึ่งจุดสาม เท่าของพลังโจมตีเรานะครับ skill ต่อมาครับ skill หนึ่งครับ Flying Spear นะครับอันนี้เป็นเวทนะครับแต่ไกลมาก skill ค่อนข้างไกลนะครับแล้วก็ช้าพอสมควรแต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์โดนค่อนข้างบ่อยนะจากการเล่นที่เคยเล่นมานะครับ cooldown สิบวิตลอดนะครับทุกเวลนะครับ damage สูงสุดคือสี่ร้อยนะครับเป็นความเสียหายเวทนะครับ ปาไปในระยะทิศทางที่กำหนดนะครับแล้วก็จะ stun ศัตรูนะครับแล้วก็เราจะได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองเท่าต่อฮีโร่อ๋อ มันมันไม่ใช่ damage นะครับมันเป็นพลังโจมมันเป็นความเร็วโจมตีนะเออผมเข้าใจว่าพลังโจมตีมาตลอดเลยถ้าเราปาโดนศัตรูหรือ หรือ creep นะครับ skill ต่อมาครับ Leap of Vitality นะครับเป็นการกระโดดยังพื้นที่นะครับก็คือพูดง่ายคือเอาไว้หลบก็ได้หรือไว้โดดเข้าหาศัตรูแล้วทำ damage ก็ได้นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นไอ้ห้าสิบเป็นเวลาห้าวินาทีนะโอ้ถือว่านานอยู่นะ ค่าสูงสุดคือหนึ่งร้อยนะครับก็ถ้าคุณต้องการจะเล่น damage pure ๆโดยที่ไม่เน้นเขาเรียกว่าลาดนะครับผมแนะนำให้อัพ skill สอง ซะส่วนใหญ่นะครับ skill หนึ่งนี่ช่างแม่งฮะอัพไว้แค่เอาไว้ stun ไล่ฆ่าเดียวครับนะก็ไม่ต้องอัพเยอะครับนะ แต่สำหรับใครที่ว่าต้องการเป็นสายลาดนะฮะคือปาหอกลาดอย่างเดียวนะก็อัพ skill หนึ่งนะครับไม่เล่น damage กายภาพแม่งก็แรงฮะ มาดู ultimate ครับ Savage Potion ครับ จะเป็นการเรียกว่า buff ให้ตัวเองนะครับเออ เขาเรียกว่าตีแรงขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะผมขอพูดเป็น damage ขั้นสุดท้ายแล้วกันนะครับเป็นเวลสุดท้ายนะครับ แล้วก็ <coughs> กับ monster ป่าเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยนะแล้วก็เพิ่มความเร็วโจมเอ้ยเพิ่มความเร็วให้ตัวเองเนี่ยประมาณเอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีเวลาคงอยู่แปดวินาทีถ้ายิ่งสังหารเยอะเนี่ยจะได้รับการเพิ่มระยะเวลาเป็นสามวินาทีนะครับก็ ถือว่าเป็นตัวละครคล้ายๆกับ มีปะวะในเกมนี้ผมไม่แน่ใจนะอาจจะจำมาผิดเกมนะครับ ส่วน cooldown นะครับก็ขั้นสุดท้ายค่อนข้างที่เรียกว่าจะกดรัวไว้หนีได้พอสมควรนะอยู่อยู่ที่ระยะเวลา ยี่สิบแปด วินาทีนะสำหรับขั้นสุดท้ายนะครับ โดยตัวละครตัวนี้ครับ item ที่ เอ่อผมใช้ก็ประมาณนี้นะครับก็คือมีดูดเลือดตีเร็วตีเร็ว ตีเร็วคิแล้วก็คิ ร้อยคิร้อยนะแล้วก็ มุรามาสะแล้วก็ก่อเกิดนะครับ สำหรับสลิมเพราะว่า มาเราจะมาเข้าถึงเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงให้แค่ เจ็ดจุดห้า นะครับ ข้อเหตุผลที่หนึ่งนะครับก็คือบางครับนะเหตุผลที่สองคือค่อนข้างจะคุมยากพอสมควร ไม่รู้นะคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่สำหรับผมผมเป็นนะ ก็ถ้าเหตุผลผมไม่ตรงใครต้องขออภัยนะครับ นะก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างคุมยากนะสำหรับสลิมเพราะว่าเรียกได้ว่าตีใกล้เท่ากับแวนเฮลซิงในระยะตีนะครับเท่ากับแวนเฮลซิงเลยนะถ้าเทียบระหว่างเอ๊ะถ้าเทียบระหว่างสลิมกับไวโอเลตนะไวโอเลตนี่ตีตีไกลปกติ ไม่ไม่ใช้ skill หนึ่งนะไวโอเลตยังไงก็ตีไกลกว่าเยอะนะสลิมนี้เรียกได้ว่าแพ้ขาดลอยนะสำหรับระยะนะครับ ส่วนข้อที่สาม skill ไม่มีอรรถประโยชน์ต่อ teamfight ครับ ถามว่าอ้าว ulti ก็เรียกว่าต้องรอฟรีไม่ใช่เหรอ ก็ใช่ครับถูกฮะที่ ulti สามารถใช้ตอนที่เรียกว่า teamfight เวลาแบบเขานูเนียถ้าเราอันนั้นนะคือใช้ได้เหตุผลเนี้ยใช้ได้เฉพาะตอนที่เรียกว่าคุณนั้นถูก abandon ครับก็คือคุณถูกลืมฮะ นะเออจะใช้ได้เฉพาะตอนที่คุณใช้เหตุผลนี้เหตุผลนี้จะใช้ได้เฉพาะตอนที่เรียกว่าคุณถูกลืมใน fight แล้วคุณจะเป็นตัวละครที่เรียกว่าสามารถ spam damage ใส่ศัตรูได้เยอะนะครับนั่นแหละเหตุผลเนี้ยเอาไปใช้เถอะผมไม่ว่านะครับ นะ โดย ulti ถามว่าอ่าใช่มีประโยชน์ครับและ skill สองมีไหมก็มีประโยชน์ครับแต่ skill หนึ่งเนี่ยแม่งแบบแค่ไว้ stun เปิดได้ stun ระยะไกลแค่เนี้ย แต่มันไม่มีประโยชน์ teamfight นะครับ skill หนึ่งนะครับทีถ้าคุณคือมันเหมือนเอาไว้สำหรับในการปาระยะไกลซะมากกว่าคือถ้าคุณจะปาระยะใกล้เนี่ยคุณอย่าหวังคือคุณจะหวังผลได้ค่อนข้างน้อยกว่าการปาระยะไกลอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับสลิมนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสลิมผมขอไม่เอา gameplay เพราะคุณก็น่าจะรู้แล้วว่าที่ผมบอกเหตุผลต้นคลิปก็คือ ตัวละครไหนที่ผมให้ rate คะแนนตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดนะครับ ผมจะไม่มี gameplay ให้ดูเพราะว่าแม่งไม่ตรงใจนะครับเอาเป็นว่า เจ็ดจุดห้า ถือว่าผมให้แค่ปานกลางนะครับก็คือไม่ชอบ มากเกินไปนะครับก็คือไม่ชอบกับชอบเกินไปนะครับ อืม นะสำหรับตัวละครนี้ส่วนถามว่า ผมชอบอะไรมากที่สุดสำหรับตัวละครนี้นะครับผมชอบ ulti ครับ ง่ายๆฮะชอบ ulti ฮะวิ่งบวกเอาวิ่งบวกเอาแค่นี้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าที่มีประโยชน์ต่อ teamfight ก็คือแค่ Savage Potion นะครับนะ โอเคก็จบไปแล้วคร่าวๆนะสำหรับการรีวิวตัวละครนี้นะครับส่วน rune ผมขอไม่เปิดเผยแล้วกันเพราะเดี๋ยวถ้าผิดพลาดจะโหมาด่าว่าอ้าวเชี่ย rune มึงจัดคุยเนี่ยเล่นเล่นหาอะไรนะแค่ item นี้ก็ปวดใจนะแล้วก็การรีวิวเนี่ยก็เรียกว่าแค่ปวดใจแล้วทำร้ายจิตใจคนบางคนนะฮะสำหรับที่เขาชอบชอบสลิมนะที่เรียกว่าตัวนี้เนี่ย คือถามว่ารู้สึกเสียดายตังค์ไหมก็นิดนึงนะสำหรับการที่ต้องซื้อมันมาเล่นนะครับ ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการซื้อมารีวิวแล้วกันนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับตัวละครฮีโร่ตัวต่อไปตัวเก่าก็จะรีวิวนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม